อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า ถือเป็นอุทยานยอดนิยมในโซนภาคเหนือตอนล่าง ที่มีแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามหลายแห่ง ซึ่งในอดีตพื้นที่บริเวณนี้ถือเป็นแหล่งกำเนิดของประวัติศาสตร์การสู้รบอันยาวนาน ความขัดแย้งทางแนวความคิดนั้นได้นำไปสู่ความสูญเสีย และในปัจจุบันภูหินร่องกล้ายังคงหลงเหลือร่องรอยจากอดีตให้ผู้มาเยือนได้ซึมซับ และดื่มด่ำกับความงดงามของธรรมชาติ ที่โอบกอดอุทยานแห่งนี้มาทุกฤดูกาลค่ะ อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า เป็นอุทยานที่มีพื้นที่ครอบคลุมเนื้อที่ราว 191,875 ไร่ บริเวณรอยต่อของ 3 จังหวัดอันได้แก่ อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลก อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ และอำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย สภาพภูมิประเทศของอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า เป็นเทือกเขาสลับซับซ้อน และปกคลุมไปด้วยป่าไม้หลักๆ 3 ชนิดได้แก่ ป่าเต็งรัง ป่าดิบเขา และป่าสนเขา ด้วยความสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 1,614 เมตร อุทยานแห่งนี้จึงมีสภาพอากาศหนาวเย็นเกือบตลอดทั้งปีค่ะ ในแต่ฤดูกาลก็จะมีความสวยงามที่แตกต่างกันไป การท่องเที่ยวช่วงฤดูฝนก็จะมีไฮไลท์อยู่ที่ป่าฝน และความสวยงามของดอกไม้ในฤดูกาลนี้ค่ะ ส่วนในฤดูหนาวก็จะเป็นช่วงเวลาแห่งความงดงามของใบเมเปิลสีแดง และทุ่งดอกกระดาษหลากสีสันที่แข่งขันกันอวดโฉม และในแต่ละปีนั้นจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาชมธรรมชาติความงามภายในอุทยานแห่งนี้ ไม่ต่ำกว่า 2-3 แสนรายเลยทีเดียวค่ะ ภายในอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า มีสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่หลากหลาย และสวยงามแปลกตาหลายจุดด้วยกัน โดยสถานที่ที่เป็นไฮไลท์ได้แก่ ลานหินปุ่ม ลานหินแตก ทุ่งดอกกระดาษ และจุดชมวิวบริเวณหน้าผาหลายแห่ง นอกจากนี้ยังมีสถานที่ทางประวัติศาสตร์ของกลุ่มคอมมิวนิสต์ในอดีต ที่ซ่อนตัวอยู่ภายในป่าอีกด้วยนะคะ จุดไฮไลท์ที่แรกที่เราจะพาไปชมในวันนี้คือ ลานหินปุ่ม ซึ่งอยู่ห่างจากที่ทำการอุทยานประมาณ 4 กิโลเมตร เป็นลานหินริมหน้าผาที่มีลักษณะเหมือนมีก้อนหินหลายๆก้อน ผุดขึ้นมาจากลาน จึงมีสภาพทางธรณีวิทยาที่แปลกตาหาชมได้ยากค่ะ โดยหินเหล่านี้มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 30 เซนติเมตร สูง 20-30 เซนติเมตร และบริเวณนี้ยังเป็นจุดชมวิวที่ได้รับความนิยมอีกแห่งหนึ่งค่ะ เพราะสามารถชมวิวบริเวณหน้าผาได้ในมุมกว้าง จุดที่ 2 คือลานหินแตก อยู่ห่างจากที่ทำการอุทยานประมาณ 500 เมตร ลานบริเวณนี้มีลักษณะเป็นหินที่มีรอยแตกเป็นแนวยาว และเป็นร่องลึกลงไป เหมือนแผ่นดินแยก ซึ่งแต่ละรอยนั้นมีขนาดความกว้างและความลึกแตกต่างกันไป สันนิษฐานว่าอาจจะเกิดจากการโก่งตัวหรือเคลื่อนตัวของผิวโลก จึงทำให้มีสภาพทางธรณีวิทยาเช่นนี้ค่ะ ไฮไลท์จุดที่ 3 คือ ทุ่งดอกกระดาษ อยู่ห่างจากที่ทำการอุทยานไปประมาณ 3 กิโลเมตร เป็นจุดท่องเที่ยวที่อยู่ในโครงการพัฒนาป่าไม้ตามแนวพระราชดำริภูหินร่องกล้า โดยในฤดูหนาว ดอกกระดาษหลากสี จะพากันบานสะพรั่งปกคลุมทั่วทั้งเนินเขาและริมหน้าผาค่ะ ซึ่งเป็นจุดชมวิวและมุมถ่ายภาพที่สวยงามอีกแห่งหนึ่งของอุทยานแห่งชาติแห่งนี้ ไฮไลท์ถัดไปเราจะพาไปที่ผาชูธง ซึ่งเป็นจุดที่อยู่ห่างจากลานหินปุ่มประมาณ 500 เมตร มีลักษณะเป็นหน้าผาสูงชัน สามารถมองเห็นทิวทัศน์ทางธรรมชาติได้อย่างเต็มตา ในอดีตนั้น บริเวณนี้เคยเป็นสถานที่ที่ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ จะขึ้นไปชูธงแดงทุกครั้งที่รบชนะทหารของรัฐบาล และชูธงเพื่อส่งข่าวสาร จึงเป็นที่มาของชื่อผาชูธงนั่นเอง ปัจจุบันบริเวณยอดเขาแห่งนี้ ถือเป็นจุดชมวิวที่เป็นที่ตั้งของธงชาติไทยค่ะ ไฮไลท์ที่สุดท้ายที่เราจะพาไปชมคือ โรงเรียนการเมืองการทหาร อยู่ห่างจากที่ทำการอุทยานประมาณ 6 กิโลเมตร มีลักษณะเป็นบ้านหลังเล็กๆจำนวน 31 หลัง ซึ่งในอดีตเคยใช้เป็นสถานที่สำหรับการศึกษาตามแนวทางของลัทธิคอมมิวนิสต์ และภายในบ้านแต่ละหลังนั้น จะมีแคร่สำหรับไว้นอน และโต๊ะสำหรับไว้เขียนหนังสือ ซึ่งเป็นสถานที่ทางประวัติศาสตร์ ที่แฝงตัวอยู่ภายในธรรมชาติ และเปิดให้ผู้ที่สนใจได้เดินเที่ยวชมค่ะ สำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการค้างคืน ภายในอุทยานก็มีบ้านพักเป็นหลัง มีพื้นที่สำหรับกางเต็นท์ รวมถึงศูนย์บริการนักท่องเที่ยว และร้านอาหารให้บริการอีกด้วย ความงดงามของอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า ยังรอให้ทุกคนเดินทางไปสัมผัสด้วยตัวเองอยู่นะคะ ติดตามผลงานของPALANLAได้ทุกช่องทางที่ YouTube Facebook และเว็บไซต์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ